ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แล้วอ่ะกี่ผัดแล้วล่ะก็สามผัดแล้วอ่ะเข้าผัดที่สี่แล้วอ่ะจะครบผัดที่สี่แล้วอ่ะ คดีอาญาเล็กนะครับสิบสองคูณสี่อ่านะครับอ่านั้นสิบสาม สิบสองคูณสี่นั้นสี่สิบแปดตอนนี้เขาอ่าเขาฝากแปดสิบสี่ครับฝากแปดสิบสี่เพราะว่าเขาแจ้งข้อหา อ่าพรบแชร์ลูกโซ่นะครับกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรพรกแชร์ลูกโซ่นะครับกับเรื่องของพรบ อ่าพรบขายตรงนะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องของพรบขายตรงเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยวันนี้นะครับทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับขอการตลาดแบบตรงนะครับมาทำของขายตรงอันเนี้ยมันคือผิดนะครับก็ต้องถามว่าผิดยังไงผิดแบบไหนนะครับถ้าผิดแล้วทำไมนะครับทางสคบไม่ถอนใบอนุญาตเลยล่ะถ้าทำผิดแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าเงื่อนไขนี้แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่สามารถไอ้นี่ได้ไหมเจ้าหน้าที่ใช้ดุลยพินิจอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ใช้ดุลยพินิจ ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่นะครับจะให้เข้าเงื่อนไขก็ได้ไม่ให้เข้าเงื่อนไขก็ได้สวัสดีครับคุณศิริการนะครับเขาเรียกดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่นะครับจะให้เข้าเงื่อนไขก็ได้ไม่ให้เข้าเงื่อนไขก็ได้ก็เป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่นะเพราะเจ้าหน้าที่มีอำนาจจะใช้ดุลยพินิจในการแจ้งข้อกล่าวหาแต่จะผิดหรือถูกนะครับก็เป็นดุลเป็นเรื่องที่ต้องไปต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมว่ากันตามพยานหลักฐานแต่ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่สามารถใช้ดุลยพินิจได้ก็อย่างกับคุณ อ่าคุณคุณสามารถกับคุณแม่นะถูกป่ะใช้ดุลยพินิจว่าเข้าข้อหาฟอกเงิน แต่คดีหลักเป็นคดีอะไรอ๋อเป็นคดีหลักก็คือใช้ดุลยพินิจว่ามีเงินเงินโอนเงินจากบอสพอมานะครับเงินโอนจากบอสพอมาบอสพอโดนข้อหาอ่า ไอ้นี่นะครับโดนข้อหา อ่าฟอกเงินนะครับโดนข้อหาฟอกเงินอ่ะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับก็ตามนั้นนะครับก็ต้องต่อสู้ตามขบวนการยุติธรรมไปแต่ก็ล่าสุดนี้นะครับก็ตามที่เราทราบนะครับตามที่ข้อมูลที่ออกมาเห็นว่านะครับทางพยานหลักฐานทางฝ่ายดิไอคอนเองนะครับที่ไปให้ข้อมูลเนี่ยสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ ไม่ได้สอบหรือเปล่าไม่ได้อะไรหรือเปล่านะครับเห็นว่าไปแล้วเนี่ยไม่ได้สอบแต่ว่าจะให้แบบส่งเป็นเอกสารเป็น pattern เป็นแบบเหมือนกับเป็นกระดาษนะครับออกมาแล้วก็เป็น pattern นะขีดไปใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนครับคดีนี้มันก็เป็นคดีที่ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันแปลงๆและมันแปลกๆอยู่หรือเปล่านะครับเป็นคดีที่มันแปลงๆและมันแปลกๆอยู่หรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่า วันเนี้ย ในการดำเนินคดีตั้งแต่ชั้น พนักงานสอบสวนซึ่งคือตั้งแต่สอบสวนกลางแล้วเนี่ยนะครับการดำเนินคดีเนี่ยมันรวดเร็วเกินไปจนไม่มีพยานหลักฐานที่แน่ชัดหรือเปล่าโดยไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าณวันนี้นะครับอย่างคดีของทนายตั้มถ้าเราพูดถึงคดีของนายทนายตั้มเห็นป่าวว่าคดีของทนายตั้มเนี่ยนะครับเวลาที่ทนายตั้มไปปุ๊บนะครับว่าเฮ้ยทนายตั้มโดนอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะมีข้อมูลนะครับออกมาอ๋อทนายตั้มโดนข้อมูลแบบอย่างนี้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 นะครับเออไปทำเหตุการณ์แบบนี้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 นะครับเงินเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านมันมีเหตุการณ์แบบนี้เบรกเอกสารแบบนี้นะครับมีหลักฐานแบบนี้แบบนี้แบบนี้เงินอ่าตรงที่ เรื่องของรถเบนซ์นะครับก็มีหลักฐานแบบนี้แบบนี้แบบนี้มีไอ้นี่แบบนี้ออกมาตามให้เราได้เห็นนะก็มีการขุดกันออกมาอะไรกันออกมา ขุดกันออกมาให้ให้เราได้เห็นออกมาว่าเอ้ยนะครับอ่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านมีเป็นแบบนี้นะครับเบนซ์มีเป็นแบบนี้นะครับเก้าล้านในเรื่องของการจ้างก่อสร้างมันเป็นแบบนี้สามสิบเก้าล้านอ่ะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ออกมาอันเนี้ยเราก็ได้ก็ได้เห็นว่าเฮ้ยมันก็มีหลักฐานว่ามันเชื่อมโยงว่าทนายตั้มอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ต่อสู้นะครับก็เห็นว่าคดีอื่นๆก็จะมีหลักฐานเหล่านี้ออกมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะพยายามเอาหลักฐานนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ออกมาถูกต้องไหมถึงไม่ได้ออกมาเยอะนะครับอย่างของทางเอกสายไหมเห็นไหมก็มีหลักฐานว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ของคุณกิตอนงค์ก็มีหลักฐานออกมาเป็นอย่างนี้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 ออกมาก็ว่าที่โดนคดีเข้าไปแต่ สังเกตไหมคดีของดิไอคอน อ่ะแต่ว่าอ่ะอันนี้เป็นคดีเล็กอ่ะสมมติคดีของแม่ตั๊กเห็นไหมคดีของแม่ตั๊กป่าเบียร์นะครับคดีของแม่ตั๊กป่าเบียร์ก็ออกมาว่าเฮ้ยแม่ตั๊กทำพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้แบบนี้มีหลักฐานแบบนี้นะครับมีไลฟ์สดแบบนี้มีอย่างแบบนี้แบบนี้ออกมานะครับว่าเอ้ยมีการทำแบบนี้แบบนี้เจ้าหน้าที่ออกมามาชัดเจนว่าเอ้ยมีการพูดแบบนี้มีการหลอกลวงแบบนี้มีอะไรแบบนี้อันนี้ออกมาทั้งหมดแต่คำถามคือของบริษัทดิไอคอน มีไหม เห็นไหมออกมาไหมว่าเอ้ยมันเป็นแชร์ลูกโซ่แบบไหนอะไรไงนอกจากข้อกล่าวหาจากเจ้าหน้าที่โดยใช้ดุลพินิจอันควรเชื่อได้ว่า เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่แบบนี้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 โดยนะครับเป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ เป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ว่าการกระทำแบบนี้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  นะครับ และที่สำคัญนะครับก็บอกว่าเห็นพูดออกมาบอกว่าเฮ้ยในการเข้าแชร์ลูกโซ่เนี่ยเพราะว่าในเรื่องของ ให้ผลตอบแทนเกินฝันที่กฎหมายกำหนด ซึ่งผลตอบแทนเกินที่ฝ่ากฎหมายกำหนดอะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตั้งแต่ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์จนถึง สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ DSI หรือว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเขาคิดยังไง ว่านะครับดิไอคอนเนี่ยจ่ายผลตอบแทน สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ่ายผลตอบแทน สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดยังไงคิดแบบไหนคิดด้วยวิธีการใด เพราะอะไรครับเพราะว่าคำถามถ้าบอกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยเฮ้ยเราลงทุนเท่านี้แล้วเราได้กำไรมาเท่านี้มันมันคือการกำไร สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยผมว่า อาจจะ หนักหรือเปล่าอาจจะเพี้ยนหรือเปล่าหรืออาจจะใช้หลักฐานไงเพราะอะไรครับเพราะบางคนเนี่ยถามว่าแล้วก็ วันนี้นะครับเห็นมีรายการหนึ่งออกไป นะครับแล้วก็มีการไปถามทนายวิทูล นะครับว่าทนายเขาถามทนายวิทูลเรื่องของอ่าทนายวิทูลเนี่ยก็ไปอธิบายว่าเอ๊ะแต่ละคนนะนะครับของตัวแทนของดิไอคอนเนี่ยนะครับก็คือไปซื้อสินค้านะครับหลังจากซื้อซื้อสินค้าเสร็จก็เอาสินค้าไปจำหน่ายก็ได้กำไรจากการขายสินค้าแล้วก็ได้กำไรจากการที่เปิดเป็น dealer เป็นอะไรเงี้ยนะครับ พิธีกรก็ถามนะครับถามคุณ ถามทนายวิทูลว่า บอสกันเนี่ยนะครับ จำหน่ายสินค้าหรือเปล่าซื้อสินค้าหรือเปล่าคำถามคือ บอสกันเนี่ย เขาไม่ได้เป็นตัวแทนหรือเปล่า เขาเป็นสัญญาพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นสัญญา ambassador คำว่าสัญญา ambassador ก็คือว่าเข้ามาช่วยงานโดยมีเงื่อนไขตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย เป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั้งบริษัท ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขายของการขายของ อ่าของของบอสกันเองหรือไม่ได้เป็นนะครับ อ่าเปอร์เซ็นต์จากเครือข่ายของบอสกันเอง อ่าบอสกันเองเนี่ยเข้ามาเป็น ambassador ในข้อตกลงในเรื่องของการทำการตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแม้กระทั่งบอสกันเองเนี่ยไม่ได้ขายสินค้าเลยไม่มีตัวแทนเลยไม่มีอะไรเลยนะครับเขาก็มีสิทธิ์ได้เปอร์เซ็นต์ตามยอด จำหน่ายสินค้าของบริษัท ตามตกลง ตามตกลงซึ่งไอ้เงื่อนไขแบบเนี้ย ไอ้เงื่อนไขแบบเนี้ยมันไม่ใช่มีแต่ว่าเฉพาะบอสกันอย่างเดียวนะครับมันจะมีระดับผู้บริหาร ระดับผู้บริหารที่เขาซื้อตัวกันระดับผู้บริหารกันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารการขายผู้บริหารขาย เอ็ม แอล เอ็ม ขายประกันชีวิตหรืออะไรเนี่ยเขาซื้อตัวระดับผู้บริหารกันเนี่ยนะครับเขาจะมีเปอร์เซ็นต์แบบนี้ให้กันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยววันศุกร์นี้ทนายจะฟ้องกับเจ้าหน้าที่รัฐของการคลังให้การเท็จกับ DSI วันศุกร์นี้อ๋อเดี๋ยววันศุกร์นี้ทนายฟ้องกับเจ้าหน้าที่รัฐการคลังให้การเท็จกับ DSI วันศุกร์นี้จัดเลยครับจัดเยี่ยมเลยครับอันนี้แหละผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้เรื่องของการที่เป็น ambassador แล้วกินเปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าทั้งบริษัทมันไม่แค่มีแค่บริษัทดิไอคอนอย่างเดียวบริษัทอื่นก็มี และผมเองเมื่อตอนเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมยังโลดแล่นอยู่ในวงการขายผมก็ได้รับเปอร์เซ็นต์โดยที่ผมไม่ได้มีทีมเลยไม่ได้ชวนคนสักคนอะไรเนี่ยแต่ผมเป็นระดับบริหารเป็นระดับหัวคิดระดับเป็นคนที่วางแผนเป็นระดับคนที่ทำนะครับในวางแนวทางจัดอบรมฝึกอบรมทำจิตวิทยาทำอะไรพวกนี้นะครับเขาก็ให้เปอร์เซ็นต์จากยอดขายนะครับเมื่อก่อนเนี้ยผมได้อ่าร้อยละร้อยละสาม ร้อยละสามเปอร์เซ็นต์นะครับจากยอดขาย บริษัทมียอดขายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมได้ สามเปอร์เซ็นต์ ผมไม่จำเป็นต้องทำทีมไม่ต้องไปแนะนำทีมผมไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องอะไรเลยนะครับแค่วันนี้คือวางระบบจัดทีมจัดนำทำการตลาดนะครับออก อบรมฝึกอบรมสอนการเทคนิคการขายสอนวิธีการอะไรเงี้ยอันนี้มันก็ได้อันนี้แหละคือผมถึงได้บอกว่าหลายๆคนไม่รู้ไงนะครับหลายๆคนไม่เข้าใจ หลายๆคนไม่ได้ อ่าได้ฟังเขามาอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังที่คุณยาย่าบอกใช่ไหม อ่าคุณยาย่าบอกว่าอะไรอะทนายจะฟ้องกับเจ้าหน้าที่การคลัง นะครับก็นั่นแหละครับผมยังงงเลยครับว่าเจ้าหน้าที่การคลังเนี่ยนะครับไปบอกกับทาง DSI ไปให้การกับ DSI อ่ะนะครับว่านะครับคำนวณออกมาแล้วนะดิไอคอนเนี่ยนะครับดิไอคอนเนี่ยนะครับจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมอยากผมอยากฟังเจ้าหน้าที่การคลังอ่ะช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ ว่ามันมัน สี่ร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงไหนโชคดีว่า save วอลของ